แต่ก่อนอื่นเลยเราไปฟังเรื่องกันก่อนนะ โดยในเรื่องใน part นี้ต่อจาก part ที่แล้วเลย ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่ได้รับชม part ก่อนสามารถคลิกลิงก์ด้านบนที่เราขึ้นไว้ให้ได้เลย เพื่อจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องมากขึ้น หลังจากที่เราจัดการเจ้าบาสเลียวได้รับการยอมรับจากชาวไวเวเรียนแล้ว เราสามารถใช้ Rite of Channeling ได้ Rite of Channeling ก็คือการถ่ายทอดยีนจาก monster หนึ่งมาให้อีก monster หนึ่งนะ และเกมอ่ะก็ได้มอบภารกิจใหม่ให้กับเราครับ หลังจากนี้ไปรับชม gameplay กันต่อเลยนะครับ
Hey, look! What's that feline doing in a place like this?
ฟีไลมาทำที่อะไรแบบนี้
And she's, kinda cute, don't you think?
งั้นน่า รักมากเลยนะคิดว่าอย่างนั้นไหม <laughs> ไปจับหน้าโอ้ยหยุดถูหน้าได้แล้วทำไมมันนิ่งจังอ่ะไม่เห็นตอบอะไรเลยทำไมไอวินเดินถอย
Hey, what's got your tail, Alwyn? Is something the matter?
เป็นอะไรมีอะไรเหรอทำไมเป็นงั้นล่ะ
It's nothing.
ไม่มีอะไร
This just reminds me of something that happened a long time ago.
มันทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างที่เกิดเมื่อนานมาแล้ว โอ้ยมากับเลสเดินมากับเลส
Hey, look, a feline!
โอ้ยแล้วเลสก็ไปเล่นแบบนั้นเหมือนกัน
Aw, isn't it the cutest? Alwyn, come check this out!
อาวินมาดูนี่สิ อ๋อมันนึกถึงเลสว่าแบบ
What's the matter? You're not afraid of felines, are you?
ทำไมถึง
Of course not.
ทำหน้าเหมือนกัน
It's just
เอ้าไอวินกลัวฟีไลเหรอ
We're in trouble. This is a monster's den.
เราอยู่ในอันตรายนี่คือ monster den นี่ไอตัวนี้มาแล้ว
The feline's in danger.
ฟีไลอยู่ในอันตราย
Hey, if you're itching for a fight,
ต้องช่วยเขาแล้วล่ะ
I'll take you on!
นี่แน่ขว้างอะไรอ่ะระเบิดควันเหรอ ไม่ใช่หรอกโอ้ยโดนข่วนโดนข่วน
Ouch. That stings. I'm glad you didn't get hurt.
แค่ร้อยขวน อ่ะ ฉันดีใจที่เธอไม่ได้ รับบาดเจ็บ
Why would you put yourself at risk like that?
ทำไมถึงเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบนั้น
Risk? <laughs> Well, I didn't really think about anything, to be honest.
เสี่ยง กันเหรอ ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลย
This feline was in danger, and I did what felt natural.
ฟีไลตัวนี้อยู่ในอันตราย
Weren't you scared?
ไม่กลัวเหรอ
Of course not. It was just a monster.
ไม่หรอก มันแค่ monster
Just a monster?
monster งั้นเหรอ
They can get pretty fierce when it comes to defending their territory, but they don't go around attacking for no reason. But come to think of it, that was the first time I took on a monster all by myself!
Red, what am I going to do with you?
เลสฉันทำไมกับเธอดี มันทำให้เรานึกถึงเรสครับ
Wow! So even Red didn't realize how strong he was getting sometimes.
Humans develop so fast. But enough talk. We need to keep our wits about us.
Right! Come on, buddy, let's go! See you later, kitty!
เดี๋ยวแล้วเจอกันนะจ๊ะ คิตตี้คิตตี้ไปกันดีกว่า แต่มันเป็นฟีไลน์คนละตัวกับตอนที่เล่าถึงความหลังนะ ไปข้างใน มีอะไรบ้าง อุ้ยมันสุดยังอ่ะ อ๋อ ยังตรงนี้มีอีก ทางซ้ายนี่อีก โอ้โห เจอตัวนี้ขวางทาง ใจเย็นๆ เรายังไม่อยากสู้มาก ตรงนี้กระโดดข้ามใช่ไหม เราปีนได้หรือยังอ่ะ อ๋อ เรายังไม่มี monster ที่ปีนแบบนี้ได้ อย่ามาใกล้ เราไม่อยากสู้กับไอ้พวก ตัวเงินตัวทองมาก อุ้ยมันมีกล่องสมบัตินี่หว่า เพิ่งเห็นใน map เดินย้อนกลับไปก่อนครับ เดินย้อนกลับไปก่อน ไหนวะ ไหนวะ นี่ไง นี่ไง ข้ามตรงนี้ เชง กระโดดไปเลย นี่ไง พึบ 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 มา ได้อะไร Super Whetstone เหรอ ทำอะไรได้ก็ไม่รู้แต่เก็บมาก่อนเลย เดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวตกน้ำ นี่แน่ ข้ามกลับไป แลนมา เอาวนกลับมาที่เดิมแล้วนะ เราเดินหลบได้ไหม โอ้โห ไม่ทัน เต็มหน้าเลย มาเลย สู้ก็สู้ มันเป็นสายเทคนิค เราต้อง โจมตี เฮ้ย power power เสมอก็เสมอดิ เพราะฉะนั้น power แพ้ speed เราเข้าหรือพึ่ง โจมตีที่หัวนี่แหละ นี่แน่ ชนะ head to head ครับ ได้ double attack อุ๊ยพ่นน้ำพ่นน้ำ มันพ่นน้ำ นี่แน่ โดนไป11 ก็อะไรวะ power ขอตีที่หัวเอ้ยเอา head to head ใช้อีกแล้วเอ้ยชนะ speed ชนะ power อุ้ยใช้ท่าไม่ตาย ได้ดู cutscene เท่ๆอีกแล้ว อ๋อใช้กับไอตัวเงินตัวทองตัวน้อย นี่แน่
Taste the chill of icy fangs!
ตั้มแตกไหมแตกไหม แตกแล้วล่ะ490ควรจะแตกแล้ว
Show me your skills.
อ๋อพอจะ
Keep pushing.
เข้าใจแล้วหมายความว่าไอ้ตรงที่ break part หมายความว่าถ้าเกิดเราชนะมันก็จริงแต่เราไม่ได้ break part ตรงนั้นมันก็ไม่ drop ของ ถูกไหม เออมันก็ไม่ drop ของนะครับ เดี๋ยวนี้แหละมาใช้ดาบท่านกันดีกว่า โจมตีที่ท้อง นี่แน่70อ่ะคว้าช็อตเหรอ โอ้โหพ่นมาอย่างแรง อุ้ยแทบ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  โดนไปดิ100พร้อมใช้ kinship แล้ว เดี๋ยวเราขอแค่ขี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็ มันเป็นสาย power เพราะฉะนั้น speed ครับ โจมตี อุ้ยเราแพ้ว่ะมันใช้เทคนิคอล อันนี้เรื่องจริง เราตกหลักจากหลังปะเนี่ย ยัง ก็คือเวลาถ้าเกิดเราขี่หลัง monster อยู่อย่างเงี้ยแล้วเราไม่ใช้ท่า kinship อ่ะให้เราเลือกที่จะโจมตีธรรมดาแต่ถ้าเกิดเราแพ้ head to head ตอนที่ขี่อยู่เยอะๆเราอาจจะ อันนี้ได้นะเขาเรียกว่า อาจจะตกจากหลัง monster ได้นี่แน่ ชนะเว้ยมาดิ drop item อีกแล้วตาย แต่ถ้าเกิดเราอยู่บนหลังอย่างเงี้ยเราชนะ head to head ได้ kinship gauge ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ เจอตัวอะไรอ่ะ อุ้ยนี่มันฟีไลตัวเมื่อกี้นี่ นั่นมัน
Stay on guard. The monster's coming out of its den.
โอ้โห โคตรเท่มังกรสีม่วง มาโจมตีกันดีกว่าไปสู้กับมัน มันคือตัวอะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นเยียนกาลูก้าน่ากลัวจังเลยมัน มา แล้วก็ ขอเปลี่ยน monster ก่อน Switch monster เลือกเป็นตัวนี้มา แล้วก็ โจมตีนั่นแหละ ถ้าเป็นนี้คิดว่าน่าเป็น power ไปก่อน Head ง่ายๆเลย power แล้ว head 90 critical นี่นะ ธนูเราใช้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นดาบ power โจมตี Head to head เสมอ พาวลูมูเราเหลือ89แล้วต้องปั๊มหน่อย เอาอีกหนึ่งครั้ง อุ้ยคือ skill อะไรอ่ะ Toxic Pot เหรอติดพิษกันแล้วติดพิษกันแล้ว นี่แน่ อย่างนั้นมันกันพิษแน่เลย โจมตีที่หัวอีกหนึ่งครั้ง ไอวินกิน potion นี่แน่70เราต้องเปลี่ยนอาวุธไหมเพื่อให้มันง่ายขึ้น ยอมเสีย turn หนึ่ง เขาเรียกว่าไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ กินเลือดเพิ่มเลือดให้กับ monster ของเราก่อน และ turn ต่อไปเราเปลี่ยนเป็นค้อนครับ นี่นะ เปลี่ยนเป็นค้อนเอามาทุบมันดีกว่า แล้วก็ใช้อันนี้ skill Switch Weapon พลัม มาแล้ว Power โจมตี โอ้ยเหลือ20โอ้โหขวานตีไม่เข้าไม่ใช่ขวานค้อนตีไม่เข้าครับต้องเปลี่ยนเป็นดาบเหมือนเดิมมาดีแล้ว มันติดสตัน นี่แน่ มันติด stun อยู่ครับ แล้วมันติด stun ได้ยังไง ใช้อันนี้แหละอันเดิม ขอใช้ skill สักทีหนึ่งได้ไหม Focus Slash ไป อย่าพึ่ง ใช้อันนี้แหละ เพิ่มพลังโจมตีทุกคน นี่
Thank you.
ทุกคนได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น เหลือ17แล้วนะไอวิน ไอวินต้องทำอะไรบางอย่างแล้วอุ้ยมันบินเหรอ มันโกรธมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้ โอ้โห power โดนไป30งั้นเราต้องเป็น speed แล้ว power shot ยิง50 Air Showdown มา บินขึ้นไป กดเร็วเนี่ยใครแซงหน้าคนนั้นชนะใครแซงหน้าคนนั้นชนะนี่ตีลังกาหลังลงมาแล้วเหยียบอก โดนไป110เฮ้ย เพื่อนเราขึ้นครับเราต้องขึ้นตามมา แล้วก็ kinship skill เรารู้ทันนายอยู่แล้วนี่แน่ kinship พร้อมกัน บินไปอย่างคู่แบบเท่ๆ บึ้มบั้มเหมือนเดิมแต่ไม่ตาย อลังการงานสร้าง
Show me your skills.
960มันนอนแล้วมันนอนแล้วมันดาวแล้ว งั้นต้องใช้ skill ผมไม่พออีกไม่เป็นไร โจมตีธรรมดาไปเลย power โจมตี นี่นะ130 220อีก300กว่าเนี่ย อุ้ยมันลุกแล้ว มันลุกแล้วอย่าพึ่ง เพราะว่ามันโกรธอยู่เราควรจะเป็น speed ครับ โจมตีอุ้ยแพ้ โดนเต็มๆโอ้โห40อ๋อมันหายโกรธใช่ไหมอย่างนี้มันคือมันหายโกรธ โอเคเราชนะแล้วครับ
Well fought, my friend.
อือฮึ นี่แหละเวล12 New Slot โอเค ได้กาลูก้าสเกล
Oh yeah! Another victory!
โอ้เย่
I'm glad you're all right too, kitty.
ฉันดีใจยังที่เรื่องสองปลอดภัย
Seriously, though,
เอา จริงนะ
you really shouldn't have followed us all this way, you know?
เธอไม่ควรตามเรามาที่นี่
But hey, I get it.
แต่ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ
Who wouldn't want a piece of the legendary feline hero?
ใคร <laughs> Legendary Feline อีกแล้ว
Don't be shy.
ไม่ต้องอาย หรอก
I'm used to being the center of attention. Here, I'll even give you my paw print.
High five กัน high five กันอ๋อไม่ใช่ไปแปะตรงไหนน่ะ <laughs>
Yeah! Now you can brag to all your friends.
แค่นี้ก็เอาไป อวดเพื่อนได้แล้วนะ
I bet the two of you are totally jealous.
ไม่ต้อง
Huh?
อย่าอิจฉาล่ะทั้งสองคนน่ะใช่ไหมไอวินไอวินไม่อยู่ไอวินไม่สนใจหรอก
Alwyn? What was that?
นั่นมันคืออะไรอ่ะ
Nothing. Let's get back and make our report.
ไม่มีอะไร กลับกันดีกว่าใครจะไปอิจฉาเรา
Whoa, what's the rush, Alwyn?
<laughs> รีบไปไหน
Wait for us!
รอด้วยดิ
See you around, kitten. Don't go selling my paw print now.
แล้วเจอ กันนะ อย่าเอาไอ้ลายมือของฉันอย่าเอาฝ่า <laughs> อย่าเอารอยปั๊มมือฉันไปขายอ่ะไปกันครับกลับกันดีกว่า Report to Vivillon Villager ไปกันตรงนี้มันทางตันต้องกลับทางนี้ อุ้ยมีแมลงเก็บแมลง มันวาร์ปกลับได้ไหมนี่ไงวาร์ปกลับได้วาร์ปโอเคเรามาถึงที่ รูทันวินเลจแล้วนะครับทำไมเป็นสีแดงอ่ะ วอลลี่ไววิเลียนคืออะไร มี quest ให้ทำเหรอไปก่อนอ๋อเรามา report มันมายืนรอโอเคอยู่นี่ไงเมาโลโอเคเราคุยกับโอแมนก่อน
Oh, no.
Whoa, what's all the hubbub? Did something bad happen?
Zealot, what's going on here?
A monster has appeared, very close to the village. So far, there haven't been any major injuries, but some of the children who went into the forest still aren't back yet. We don't have enough riders to send out to look for them.
It's easy to get lost in the Windwood, even for adults. I'll go and bring them back.
Time's a-wasting. What do you say we get this show on the road?
พอเรากลับมารายงานภารกิจที่รูทัน เชลาดก็บอกว่าระหว่างที่เราไม่อยู่มี monster ปรากฏตัวใกล้ๆหมู่บ้าน ที่ผ่านมา monster พวกนี้ไม่เคยสร้างปัญหา แต่ว่าตอนนี้มีเด็กบางคนเข้าไปในป่าเวนวูดแล้วยังไม่กลับมา เรากับไอวิน จึงเลือกที่จะออกไปตามหาเด็กๆที่หลงอยู่ในเวนวูดสำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปของผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Buffbie แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ